นิสสัน kicks นะครับตอนนี้รถเริ่มทยอยลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรีบติดต่อบูมมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมบูมนิสสัน ช.เอราวัณนครปฐมนะครับวันนี้จะพามาชมสต็อกรถของเรานะครับตอนนี้ kicks นะครับรถได้ทยอยลงมาค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้เลยนะครับแคมเปญนะครับแคมเปญที่ 1 ดอกเบี้ยพิเศษครับ 1.97 นะครับหรือลูกค้าต้องการใช้เงินน้อยนะครับตัว V ออกรถเพียง 69,000 บาทของแถมครบถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้ครับสวัสดีครับ